สวัสดีค่ะ ยังคงอยู่กับข่าวคราวและ Impact ในการ collab กับ Crazy Horse ของ LISA ที่เรียกได้ว่าเธอคือ queen แห่งสัปดาห์แฟชั่นวีคของจริง เพราะเมื่อเธอได้เริ่มทำการแสดงเป็น Crazy Girl กระแสความทรงอิทธิพลปังมากๆ LISA ยึดพื้นที่สื่ออย่างชัดเจน ในช่วงสัปดาห์แฟชั่นวีคทำให้ข่าวคราวการแสดงแฟชั่นโชว์ของแบรนด์หรูถูกกลบด้วยข่าวการแสดง Crazy Horse ของ LISA อย่างสิ้นเชิง แน่นอนนะคะว่าแฟนๆที่เข้าชมการแสดงของ LISA ต่างพรั่งพรูความรู้สึกเมื่อได้เข้าชม Crazy Horse ความประทับใจที่มีต่อการแสดงของ LISA บรรยายออกมาเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะคะ เพราะมันปริ่มอยู่ในหัวใจของบริง LISA ทำการแสดง4รายการด้วยกัน แต่มีรายการหนึ่งที่ได้รับความสนใจไม่น้อย และถูกอกถูกใจบริงเป็นอย่างมาก ไม่ใช่แค่บริงเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆยังรวมไปถึงจีซูและโรเซ่ที่เข้าชมการแสดงเป็น Crazy Girl ของ LISA ด้วยเมื่อ LISA แปลงร่างเป็น CEO สาวใส่แว่น ที่กำลังเคร่งเครียดอยู่กับราคาหุ้นที่ดิ่งลงเรื่อยๆ งานนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าบริงส่วนมากพุ่งเป้าคิดถึงค่าย YG ทันที เพราะสถานการณ์ค่าย YG ช่วงนี้ ช่างมีความสอดคล้องกับการแสดงของ LISA ซะเหลือเกิน บริงที่ได้เข้าชมการแสดงได้อธิบายว่า เมื่อม่านเปิดออก เราเห็น LISA นั่งอยู่บนเก้าอี้จากด้านหลัง เธอแต่งตัวเป็น CEO สาว ผมยุ่งเล็กน้อยเธอมองดูรายงานที่วางอยู่บนโต๊ะ และเธอก็ทำท่าเหมือนสิ้นหวังกับสิ่งที่เธออ่าน LISA หันกลับมาหน้าเวที จากนั้นเธอก็เริ่มเต้น ทำให้เราได้เห็นว่าเธอสวมแว่นตา ซึ่งจะมีจังหวะที่เธอโยนเนคไทและแว่นตาทิ้ง จากนั้น LISA เริ่มปลดกระดุมเสื้อออก แต่เธอไม่ได้เปลือยเปล่า เธอใช้ทักษะการเต้นที่เซ็กซี่มีระดับและ smooth แสงสวยๆระหว่างการแสดง ช่างสอดคล้องกับสรีระและการเคลื่อนไหวของ LISA ตอนจบของฉากนี้ทำให้หัวใจเต้นแรงมากๆ มันเป็นการแสดงที่สนุก ตื่นเต้น ชวนติดตาม ยิ่งไปกว่านั้นฉันเห็นจีซูและโรเซ่หัวเราะหนักมาก เมื่อฉากนี้จบบริงเล่าต่อนะคะเพื่อนๆว่าโดยรวมแล้วการแสดงเป็นเรื่องที่น่าทึ่งและน่าสนใจ จากมุมมองเชิงศิลปะและความใกล้ชิดกับเวที เป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากๆ ผู้ชมค่อนข้างกระตือรือร้น และส่งเสียงฮือฮามากขึ้น เมื่อเป็นช่วงที่ LISA ออกมาแสดงโชว์ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์เรื่องราวการแสดงที่แอดรู้สึกว่าคุ้นๆเหมือนค่ายหนึ่งในเกาหลีใต้ตอนนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ที่กำลังเจอมรสุมหนัก หุ้นตกลงอย่างต่อเนื่อง และใดๆคือลิซ่าเก่งมากๆเลยนะคะ เพราะเท่าที่รู้มาเนี่ย การแสดงโชว์ทุกรายการของลิซ่า เธอเป็นคนเลือกเรื่องราวเองทั้งหมด แล้วด้วยความที่คาบาเล่เนี่ย นอกจากจะเป็นศิลปะขั้นสูงแล้ว ก็ยังมีการสอดแทรกสถานการณ์ปัจจุบัน และการเสียดสีสังคมออกมาในรูปแบบของศิลปะการแสดงอีกด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ